修正白帝拳。
天鎖斬月。
เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยเกมเดียวเลย เล่นอยู่เกมเดียวเลยตอนนี้ อ่ะวันนี้ผมจะมาอ่ารีวิวตัวละคร รีวิวชิโฮอินโยรุอิจิแดง ตัวเทศกาลคริสต์มาสตัวนี้นะฮะ ซึ่งเขาเป็นตัวอะไรแล้วก็มีดียังไง เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ เป็นตัวใหม่นะครับที่มาคู่กับฮาริเบลฟ้า แต่ว่าผมไม่ได้ฮาริเบลฟ้านี่สิ ไม่เป็นไรได้อยู่ตัวเดียวไม่เป็นไรนะฮะ สังกัดยมทูตครับ สังหารกวินซี่ ผู้สังหารดีมากครับ แบบนี้หอคอยชอบเลย <coughs> เป็นสาย เอส พี ครับ เอส พี สูง แปดร้อยสี่สิบสาม เลย แล้วก็มี critical ที่สูงพอสมควร สามร้อยเจ็ดสิบ เลือด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โอ้ เอาได้นะ อ่า ไม้ตายติดช็อตครับ เป็นสายโจมตีไกลนะ ลิงก์ ลิงก์ อ่า drop หยาดน้ำสีเขียวทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลิงก์ที่ดีมากๆฮะ เอาไปเล่นในด่าน drop น้ำหอมหรือว่า เอ้ย drop หยาดน้ำหรือว่า อะไรพวกเนี้ย แต่ แต่ไม่ได้เอาไปเล่นนะ หมายถึงเอาไปลิงก์ เอาไปลิงก์ในตัวที่ว่า drop หยาดน้ำนะฮะ จะดีมากเลย ตัว drop หยาดน้ำ สามสิบ เจอลิงก์เข้าไปอีก สามสิบ โอ้โห งามครับ drop เยอะมาก อ่า เดี๋ยวเราดู ability ครับ อ่า การโจมตีหลักของเขาเป็นท่าโจมตีสีน้ำเงินทุกท่าโจมตีนะฮะ ยกเว้นท่าสองจะติดช็อตนะครับ ท่าสองจะเป็นฮิล แล้วก็เสริมพลัง ฮิลหมู่แล้วเสริมพลัง passive ครับ ยกเลิกการศัตรู หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง อ่า ฮิลทีม ฮิลหมู่ ability นะฮะ ความเสียหายท่าโจมตีแรง สี่สิบ ไม้ตาย สี่สิบ อ่า ไม่มีความเสียหายท่าโจมตีปกติครับ อันนี้คือมาถูกทางแล้วนะ อ่า ลด cool time ท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวนยาเสริมพลัง ลิงก์ทักษะที่ได้รับบวกห้า นั่นก็คือ drop น้ำหอมด้วย drop น้ำหอมเขียวนะฮะ อ่า เพิ่มจำนวน drop หยาดน้ำ ท่าทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตโจมตีแรงบวกหนึ่ง เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที ยืดเวลาท่าเสริมพลัง เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลัง ตัวนี้ผมว่าถ้าเบิก ability นะ ผมจะให้เป็นเมื่อพลังกายเต็มกับเมื่อติดช็อต ความเสียหายจะแรงขึ้นนะ ผมจะให้สองอันนี้เลย เนื่องจากเขาเป็นตัวที่ยังไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ แต่ว่ามี อ่า ability ของเขามันเอื้ออำนวยที่จะเมื่อพลังกายเต็มแล้วก็เมื่อติดช็อต เพราะว่าเขามีอะไรนะ เวลาติดสถานะผิดปกติตั้งห้าวินะฮะ เดี๋ยวไปดูรูปหน้าตากันหน่อย อืม ก็จะเป็นแนวนี้นะ มันก็จะแปลกๆตาไปหน่อย เพราะว่ามันไม่มีในอนิเมะนะฮะ มันมีแต่ในเกมเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูการเล่นหรือว่าการใส่ของกันดีกว่าครับ ไป การเบิกเนตรนะครับ ผมก็จะเบิกเป็น เอส พี สีม่วงเลยนี่ ผมเบิกเป็นเก้าแล้ว ที่ผมไม่ได้เบิกสิบ เพราะว่าผมยังไม่มีไอ้อันนี้สมุดทองเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูการใส่ของ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ได้นะ อ่า ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามี มี เอส พี ที่สูงก็จริง แต่ว่ามีฮิตแรงบวกหนึ่งกับความเสียหายแรงแค่นั้นนะฮะ ยังไม่ได้มีเพิ่มอะไรมากมาย แต่ว่ามีท่า อ่า มีท่าเพิ่มเสริมพลังด้วย อันนี้ก็ถือว่าดี แต่ผมยังมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ลองลงไปเล่นในด่านน้ำหอม อาจจะต้องเพิ่มความแรงด้วยการใส่ลิงก์หรือว่าใส่ของให้มันปื๊ดป๊าดยิ่งขึ้น อันดับแรกใส่เป็นลดคูณไทม์ครับ เพื่อให้เลือดรีเร็วขึ้น ใครมีสิบสี่ใส่สิบสี่ไปเลยนะฮะ อันดับต่อไปใส่เป็นความเสียหายถ้าโจมตีแรงประมาณนั้นนะฮะ แต่ถ้าเอาไปเล่นด่านอื่นๆก็แนะนำให้ใส่เป็นไตเกิดดีกว่า ด่านที่ว่าเราต้องเสี่ยงตายอะ ต่อไปก็ ใส่เน้นไปทาง เอส พี ใครไม่มี เอส พี ก็ใส่เป็น Critical แต่ว่าขอให้ใส่เป็นสายยมทูตนะฮะ เพราะเขาเป็นตัวยมทูต เพราะฉะนั้นเราใส่ของไปทางสายยมทูตจะดีกว่านะ ครกตำน้ำพริกครับ ยาชูกำลัง ยาปลุกเนื้อ สายยมทูต อันนี้ยังไม่มี เอส พี นะฮะ เพราะฉะนั้นใส่เป็น อ่า นี่ไงเจอแล้ว โอเค ใส่ไปประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นของเขากันเลย ว่าเขาจะแรงไหม ดีไหม ไปดูกัน โอเค ด่านที่ผมจะใช้รีวิวในวันนี้ก็จะเป็นด่านของกรอนนะฮะ ธรรมดาเฉยๆ เพราะว่าผมต้องการที่จะอัพสองตัวที่พ่วงมาด้วยให้เต็มนะฮะ ทำการปั๊มเพชรอยู่ในตอนนี้ อ่า ถ้าโจมตีปกติครับ ปึ๊บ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  โจมตีได้เร็วมากๆ แต่เขาไม่ใช่สายโจมตีปกตินะ เร็วและไกลฮะ ไกลมากๆ เร็วและไกลมากๆ โอ้ ถ้าเขาเป็นสายโจมตีปกตินี่พิ้วเลยนะเนี่ย การพุ่งปกติครับ ไม่ได้ปื๊ดป๊าดอะไร ถ้าหนึ่ง ถ้าหนึ่งปูพรม ลักษณะตรงไม่กว้างมาก ต่อไปเป็นท่าสองฮะ ท่าสองเพิ่มเลือด โอ้โห ลักษณะกลมๆด้านหน้า ท่าสามนะครับ ท่าสามทั้งแมปครับ กว้างอยู่พอสมควร แต่ไม่ได้กว้างอะไรมากมาย อาจจะไม่ได้กว้างเหมือนพวกโกะส้มหรือว่าอะไรประมาณนี้ แต่กว้างอยู่พอสมควร ปึ๊บ ขอดูท่าสองอีกครั้งหนึ่ง ผมจะหันหลัง ปึ๊บ มันหันหน้าซะงั้น ก็ได้อยู่ครับ ท่าสาม ต่อไปเป็นอันติ เดินพาเลท บนพรมแดง ของฝันเต็มไปหมดครับ อ่า ผมตั้งใจที่จะปล่อยให้ไม่โดนตัวนะ เพราะว่าไอ้เพื่อนเราที่มันมาด้วยมันเป็นไอเซน ถ้าเรามัวช้าไอเซนมันเก็บหมดแมปแน่ เราไม่ได้ที่จะมาโชว์ตัวในตอนนี้แน่นอนฮะ ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับตัวนี้ผมว่ามันออก ออก skill ออกอะไรได้เร็วดีฮะ ได้เร็วพอสมควรเลย ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิวตัวละคร อ่าชิโฮอินโยริจินะ ก็สรุปแล้วก็เป็นตัวที่อ่าทำมาลิงก์ฮะ ลิงก์ drop หยาดน้ำ นำตัว drop หยาดน้ำไปลิงก์ได้เลย หรือว่าใครที่ไม่มีแต่ว่ามีตัวนี้ก็เอาไปลิงก์ลิงก์เพื่อ drop ได้นะ มันก็แก้ขัดได้ อย่างน้อยอ่าหัวห้องก็จะได้มองเราว่าเออเรายังมีความพยายามหน่อย นะ แล้วก็ drop น้ำหอมเล็กสีเขียวด้วยฮะ อันนี้ดี มีท่าเสริมพลังแล้วก็ buff ไอ้เพิ่มเลือดไปในตัว อันนี้ถือว่าแจ๋วฮะ ค่อนข้างมีประโยชน์นะตัวนี้ ไม่ได้แรงอะไรมากมาย แต่ว่าผมว่าเน้นไปทางมีประโยชน์นะสำหรับตัวนี้ โอเค ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ